สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิมาสอนนะครับเพื่อนๆนะครับ สอนเฮ็ดรูปนะครับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ และรูป พื้นด้านหลังนะครับ ที่มันอยู่ในช่อง YouTube ของเฮานะครับ แต่ก่อนนะครับ ปีสองปีที่แล้วนะครับ เฮา สามารถเปลี่ยนได้ ง่ายนะครับ แต่ซุมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเฮ็ดแบบเก่าบ่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า YouTube เขามีตั้งกฎออกมาใหม่ เปลี่ยนรูปแบบ ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์เฮา สิเฮ็ดแบบเก่าบ่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับ ผมสิมาสอนนะครับวิธีการ นะครับเปลี่ยน รูปโปรไฟล์ คือรูปประจำตัวของเราใน YouTube นะครับ แล้วก็ เราจะเห็นนะครับสี่เหลี่ยมพื้นด้านหลังนะครับ ถ้าคน ถ้าคนยังนะครับเปลี่ยนบ่เป็นหรือยังบ่ใส่นะครับ นะครับสามารถ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม เข้ามาเฮ็ดตาม นะครับ ผมได้นะครับ ผมอาจสิเฮ็ดบ่เก่งปานใดนะครับ แต่ก็ ลองผิดลองถูกอยู่หลายเทื่อนะครับ นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ อยากเฮ็ดตาม หรือว่ารู้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับ ไผที่เฮ็ดบ่เป็นนะครับก็ลองเข้ามาเบิ่งนะครับ ลองมากดตามเฮ็ดตามนะครับ เฮ็ดรอบแรกบ่ได้ก็เฮ็ดไปหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวก็ได้นะครับ ฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับ เข้ามากดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับว่าวิธีการที่ผมเฮ็ดเป็นจั่งใด นะครับ ครับเริ่มแรกครับที่หน้าจอมือถือเฮานะครับ กด นะครับคำว่า Google นะครับ กดเข้าไปเจอเข้าไปแล้วจะพิมพ์คำว่า YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า YouTube นะครับให้เลื่อนนะครับหน้าจอลงมา ครับเลื่อนหน้าจอลงมาหา นะครับคำว่า YouTube Dashboard แล้วกดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอนะครับหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็ให้กดตรงช่องสี่เหลี่ยมที่ว่าเป็นช่อง YouTube ของเรานะครับ กดเข้าไปก็เจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปอีกนะครับ กดเข้าไปอีกตรงหน้าจอน้อยๆนะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูปนะครับ ปากกาหรือรูปดินสอกดเข้าไปอีก ก็จะเป็นนะครับหน้าตาแบบนี้ นะครับ ให้กด ตรงที่วงกลมไว้นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนนะครับ กดเปลี่ยน รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับเลือก นะครับตรงช่องสี่เหลี่ยมเพื่อสี นะครับเป็น ไฟล์ภาพนะครับกดเข้าไปนะครับเพื่อเลือกรูปภาพ ครับก็จะเห็นมุมซ้ายมือสุดนะครับกดตรงขีดสามขีด ครับกดเข้าไปก็จะเจอนะครับอัลบั้มรูปนะครับ ครับมากดตรงรูปเข้าไปนะครับเราก็สามารถเลือกรูปเอามาลงได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้านหลังนะครับ เราจะเจอ รูปภาพแบบนี้นะครับกด นะครับช่องสี่เหลี่ยม มุมขวาบนสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับตรงที่วงกลมไว้ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็ให้กด ตรงที่วงกลมไว้อีก คือเก่านะครับกดเข้าไป แล้วก็เราก็มาเลือก ไฟ ไฟล์ภาพนะครับ แบบเก่านะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปที่นะครับวงไว้ เมื่อได้รูปภาพเราก็ปรับให้ได้ระดับนะครับแล้วก็กด เลือกตกลงนะครับ เราก็จะได้ สิ่งที่เราต้องการประมาณนี้นะครับ